อัดคลิปแล้วเนี่ยอัดคลิปแล้วนะอัดคลิปแล้วนี่ฮะ ผมทดสอบเอาดาร์คชายมายืนคนเดียวครับแล้วเจอกับ NuTTy Flash ที่ไม่มีดาร์คชายเหมือนกันมาดูกันครับว่าจะยืนครบสิบ turn หรือเปล่าผมว่ามีสิบ
受けてみろ。
turn อะ
絶。
ยืนแบบไม่มีคอแล้วก็พอเริ่ม turn ใหม่ปุ๊บมันจะมีการไล่ ulti ครับเดี๋ยวรอดูนี่ turn ที่สี่แล้วฮะ turn ที่สี่มันยังยืนได้อยู่นะก็เลยอัดคลิปเลยแล้วกันนี่ฮะมันมี Super Alloy Momentum มาทั้งๆที่ติด stun อยู่ฮะเพราะมีการไล่
みんなが俺の肉体を見 ている。見ている。
ulti นั่นเองครับแล้วไปตรงนี้สี่ร้อยกว่าล้านฮะแล้ว smash ระเบิดจู่โจมมาดูเลยครับดูยาวๆครับเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะสิบ turn ได้
受けてみろ。絶技。
แล้วพอมันไล่ ulti เสร็จแล้ว stun มันหายวะ stun มันหายด้วยวะเฮ้ย พี่ NuTTy รับสุ่มไหมครับรับสุ่มครับอ๋อสี่สิบล้านเหรอสี่สิบล้านเออมันไล่ ulti นั่นนะสี่สี่ร้อยล้านก็บ้าแล้วเออสี่สิบล้านถ้าใครอยากดูก่อนหน้านี้ว่าจัดทีมยังไงครับไปดูไลฟ์ย้อนหลังนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนจบตอนจบสรุป
ミサイル発射。
สรุปของ damage ว่าพ่ายแพ้เอ้ยพ่ายแพ้ไม่ขึ้นไม่ขึ้นนี่หว่าว่าทำ damage ไปเท่าไหร่
ミサイル発射。
เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวท้ายคลิปหรือไม่ก็ใครอยากรีบดูก็ไปดูไลฟ์ย้อนหลังนะครับนี่ผมอัดคลิปแล้วเพราะว่ามันยืนไหวเนี่ย สี่ turn ไปแล้วเราดักชายคนเดียวครับ ดักชายคนเดียวยืนไหวว่ะ เพราะว่า สิบ turn อ่ะไม่น่าชนะ ไม่น่าทำ damage ชนะได้แต่ว่ามันยืนไหวสิบ turn ไงประเด็นเลยฮะ โอ้โหแล้วนี่เม็ด gem มันยิ่งตียิ่งขึ้นนะ มันยิ่งตียิ่งขึ้นนะตรงนี้โอ้ไม่น่าเชื่อจริงๆ <laughs> กดไลค์กับพี่ดำพี่บัตนะครับ พี่ดำพี่บัตครับกดไลค์เลยครับตรงนี้ฮะโอ้โห Super Alloy ดักชายครับ turn ที่สี่แล้วยังคงแข็งแกร่งครับตอนแรกกับเม็ด gem มีนิดเดียวนะแล้วได้ไล่ ulti ไปเรื่อยๆเม็ด gem มันเริ่มเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาจากกลยุทธ์นะ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ ตรงนี้ฮะโอ้โห มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับมา test กันได้ครับ มา test กันได้ครับใครอยู่เซิร์ฟหนึ่งห้าเก้าหรือว่าเซิร์ฟที่มารวมเซิร์ฟกับหนึ่งห้าเก้าครับ เดี๋ยวผมจะตั้งทีมไว้อย่างนี้นะครับผม
受けてみろ。
จะตั้งทีมไว้อย่างนี้แล้วมาดูกันว่า ใครล้มได้หรือเปล่าครับสิบ turn ฮะ เฮ้ยนี่มัน พระเจ้า ดักชายคนเดียว
みんなが俺の肉体を見ている。
เอาเรื่องไงฮะ
見ている。
ตรงนี้ไปครับ แล้วนี่เข้าสู่ turn ที่ห้าครับ เม็ด gem ขึ้นขึ้นหลัวๆครับตรงนี้ฮะแล้ว ใบ ใบก้าใบใบก้าครับ สวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่ โอ พี เอ็ม ด้วยครับสมาชิกครับ โอ้โหถ้าใครอยากรู้ว่าจัดทีมไงไปดูไลฟ์ย้อนหลังนะแต่ว่าอันนี้คือบอกเลยว่าทำเล่นๆนะไม่คิดว่าจะ ไม่คิดว่าจะยืนได้จริงๆเพราะว่าตอนแรกกดเล่นๆอ่ะคือเอ้ยโอ้โหแล้วเม็ด gem มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆกดเล่นๆอ่ะคือกดข้ามไงแล้วมันแพ้แพ้แต่ว่านี่คิดอีกทีนึงเฮ้ยมันหรือว่ามันยืนสิบ turn ได้วะยืนสิบ turn แต่เราไม่สามารถชนะได้มันก็มันก็ขึ้นว่าแพ้อยู่ดีแต่มันแต่มันยืนสิบ turn ได้จริงๆว่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเพราะเม็ด gem มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวดูดูจากตอนที่แรกที่เราอัดไปใน turn ที่สามนะฮะเม็ด gem มันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะฮะแล้วยิ่ง turn แรกนี่คือเม็ด gem มีแค่สองสามเม็ดสี่เม็ด แล้วก็เพิ่มห้าเม็ดหกเม็ดเจ็ดเม็ดแปดเม็ดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆฮะตรงนี้คือทีม NuTTy นี่คือจัดเต็มแล้วนะฮะแต่ไม่มีดาร์คชายเฉยๆนะ เดี๋ยวเราลองดูเราลองดูว่าโอ้โห น่าจะไม่เคยเห็นนะ เออ เฮ้ยนี่มันเกินไปนะฮะ นี่มันเกินไปนะครับพี่ดำยืนอยู่คนเดียวรับ damage ตึงๆขนาดนี้ ถ้าเราไปอยู่ฝั่งสีแดงแล้วเราใช้พี่ดำคนเดียวแล้วได้ แล้วได้แล้วได้ชนะ ชนะ ชนะศึกดวลฮีโร่นี่มันจะเป็นอะไรที่โคตรฮาเลยนะ เฮ้ย นี่มันเกินไปหรือเปล่าครับ เฮ้ย turn ที่ห้าเข้าไปแล้วฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าตลอดสิบ turn เนี่ยพูดคุยกันได้ครับตรงนี้ฮะใครคอมเมนต์ว้าวว้าวอะไรก็จัดจัดมาเลยครับ ตรงนี้ฮะโอ้โหไอเราก็ว้าวุ่นเลยครับโดนลุมตีไม่ล้มเลยเออ นะครับพี่ดำเขาถึกจัดครับไอเราก็ถึกด้วยสิไอเราก็กล้ามใหญ่ซะด้วยสิ เออทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับ อัศวินจักรกลไปหวานแล้วฮะ อัศวินจักรกลไปหวานแล้วนะฮะ รอดูฮะตรงนี้ไม่มีลูกไฟใช้เลยนะ ไม่มีลูกไฟใช้เลยนะเพราะว่าแฟลชประกายแสงลบลูกไฟเรื่อยๆครับมันเป็นการไล่ ulti เฉยๆครับแล้วก็ยืนสะท้อนตึงๆ แล้วนี่คือเจออะตอมตัดเลือดไปด้วยนะฮะแล้วมันเจมเพิ่มอีก ไม่เจมเพิ่มอีกฮะนี่ผ่าน turn ที่ห้าไปแล้วเพราะฉะนั้นจะไม่มี stun นะครับ ไม่มี stun นะฮะตรงนี้ฮะเราดูเม็ด gem อาเชี่ย ยิ่งเล่นยิ่งเม็ด gem เยอะ เอาอย่างนี้ หก turn ก็ได้เวลาเอาคืนได้เวลาเอาคืนไม่ใช่อย่างนั้นฮะไม่มีไม่มีหลอดเลือดครับไอ้ไม่มี ไม่มีจิตลบครับไม่มีลูกไฟใช้ครับ แข็งจริงๆยื่นเฉยๆครับ โอ้โหนี่คือเป็นกระสอบทรายของจริงกระสอบทรายไม่มีวันล้ม พี่ดำแรกแรก แรกแรกๆขำหลังๆแข็ง <laughs> แรกๆขำหลังๆแข็งอะพี่ดำฮะแต่เจออะตอมตัดเลือดไปด้วยนะเออถ้าไม่ตัดเลือดนี่น่าจะสะท้อนได้ดีกว่านี้หรือเปล่า เออ แรกแรก แรกแรกๆขำหลังๆแข็งเออ เม็ดเลือดก็เยอะฝั่งตรงข้ามก็ตีไม่ลงก็ว้าวุ่นเลยครับ โอ้โห มันเกินไปนะตรงนี้ เอ้าว่าพิมพ์พร้อมกันอีก <laughs> เออพิมพ์พร้อมกันเฉยตรงนี้เซตยอสองทีเฮ้ยแล้วเมื่อกี้เมลสกาดได้ป่าเนี่ยมันก็เลยชุบชีวิตอัศวินจักรกลขึ้นมา เราไม่ชนะหรอกครับแต่เรายืนได้สิบ turn ฮะ โอ้โห โอ้โห สุดจะว้าว ไอเราก็ว้าวว่าจะตั้งชื่อคลิปยังไงดีทุกคนเสนอชื่อคลิปมาหน่อย ไหนเม็ดไหนในไลฟ์ ในไลฟ์ตั้งชื่อคลิปมาหน่อย อะไรนะพี่พี่ดำมี passive หลบหลีกด้วยเหรอครับเป็นเป็นนี่นี่ครับเขาเรียกว่ามันมันไม่ใช่หลบมันเป็นโล่ฮะมันเป็นโล่ฮะ
体を見ている。
นี่ชื่อ พระเจ้าก็ตรงนี้อัศวินจักรกลไปหวันอีกรอบหนึ่งฮะระเบิดจู่โจมมาตรงนี้ ถ้าชื่อคลิปก็จะตั้งว่าไอเรามันก็ถึกซะด้วยสิใช่ป่ะ
受けてみろ。
แรกๆขำหลังๆแข็งเออได้ได้ได้แรกๆขำหลังๆแข็ง ก็ได้อะแรกๆขำหลังๆแข็ง ถ้าเจอผมบอกเลยไม่รอดหมายถึงผมนะเออถ้าตอน
ミサイル発射。
จี โฟร์ เข้าคออัศวินผมไม่จำเป็นแล้วครับยืนแถวหน้าพร้อม จี โฟร์ ไปเลยครับผัดกันแจกเม็ด gem เป็นว่าเล่นเออ
ミサイル発射。
นั่นดิแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยคือดักชายมันไม่มีคออ่ะ คือคอมีประโยชน์อย่างเดียวคือลูกไฟใช่ป่ะตอนเนี้ย <laughs> นี่ไม่มีลูกไฟครับไม่มีลูกไฟใช้ครับแต่เม็ด gem มันเพิ่มจนตันแล้วเนี่ย ชื่อคลิปหนึ่งต่อหกพี่ดำไม่ลงก็วาวุ่นเลยทีนี้ เออ ได้เลยฮะตรงนี้ฮะ หกต่อหนึ่งนะเออหกรุมหนึ่งแข็งขนาดนี้ก็ว้าวุ่นเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยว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 คิดเอาแล้วกันอ่ะมันมันได้อยู่ได้อยู่ที่ที่ตั้งตั้งกันมา แรกแรกขำหลังหลังเข็มเอ้ยแรกแรกขำหลังหลังแข็งหกต่อหนึ่งเอาพี่ดำไม่ลงก็ว้าวุ่นเลยทีนี้อ่านี่ไงชื่อคลิป ได้แล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย จริงไหมเนี่ยจริงครับอย่างนี้จริงแล้วล่ะแฟลชประกายแสงไปหวานแล้วเห็นป่ะโอ้นี่คือถ้าเกิดมีเกินสิบ turn นี่มีชนะเนี่ยเพราะว่ามันยังมีชุบชีวิตอยู่ไง ถ้าเกิดชุบชีวิตรอบเมลสกัดบทนี่คือถ้าเกิดเอาโอ้โหแล้วดูดิ แล้วดูดิตรงนี้ โอ้เม็ด gem ครับ
受けてみろ、
แล้วแล้วดูหลอดหลอดจิตลบหลอดจิตลบฝั่ง
絶。
NuTTy นะดูหลอดจิตลบนะเพิ่มเรื่อยๆจนตะตันแล้วเนี่ยว้าวุ่นเลยทีนี้ได้ใช้ ulti ทุกตัวแล้วเนี่ย เออเนี่ยตรงเนี้ยเอาได้ห้า
受けてみろ、
บวกอีก
絶技。
โอ้โหแปดประกายแสงก็ตีไม่เข้าครับแปดแปดพลังลูกไฟสะท้อนคืนกลับไปด้วยเอาดิ ดูหลอดเลือดตรงนี้นะ
みんなが俺の肉体を 見ている。
อุ้ย super alloy momentum นี่คือไล่ ulti เท่านั้นนะฮะเพราะไม่มีลูกไฟใช้อยู่แล้วครับสามสิบล้านนะ
見ている。
โอ้โหเต็มระบบเต็มคาราเบล ถ้าไม่จำกัด turn อ่ะชนะแน่นอนเออเพราะมันยืนขนาดนี้
受けてみろ、
เออว่ะ
絶技。
อุ้ย ไอเราก็ถึกซะด้วย ว้าวุ่นเลยทีนี้ตัวอมตะชัดๆเฮ้ยมันขี้โกงขี้โกงไปปะวะ
ミサイル発射。
ขี้โกงไปจริงๆฮะตรงนี้ฮะกูต้องกดไลค์แล้วล่ะต้องลองกับลุงดูครับ ลองกับลุงนี่น่าจะต้องอัดอีกคลิปนึง
ミサイル発射。
<laughs> โอ้โห มันไม่มีกฎแบบว่ากอคูณไปเยอะกว่านี้ที่แบบว่าเราจะให้เห็นผล ใน ในตอน turn ที่สิบด้วยสิ ลองกันลุ้นนี่คือต้องต้องลองตอนเล่นๆอ่ะตอนลองตอนเล่นๆเออ ต้อง ต้องเป็นแย่เขาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปศึกดวลฮีโร่แล้วนะตอนนี้ โอ้โหแรกๆขำหลังๆแข็ง โอ้โหได้ชื่อคลิปเลยฮะตรงนี้ขอบคุณมากครับทุกคน สุดยอดตัว meta ของจริงอะตอมิกกายหงิดโหดไหมครับโหดครับ ไม่โหดได้ยังไงไอเราก็สะท้อนด้วยสิ นี่ก็วาวุ่นเลย <laughs> เรื่องที่แปดแล้วอ่ะ เฮ้ยยังไง ฮายาขือมาอีกชุบชีวิตจนหมดเมจนหมดโควต้าบอกเลย ลองไปเจอสุนัขหมาเฝ้าบ้านแมนไหมครับเออก็น่าสนใจเจอจีน่าวูดเนาะ จีน่าวูดน่าจะตบลงอยู่จีน่าวูดน่าจะตบลงอยู่ นะครับแต่นี่เจอ NuTTy คือไหวแน่นอนไหวสิบ turn ถ้า NuTTy ฝ่ายบุกยังไงก็บุกไม่เข้า โอ้ยนี่มันยืนคนเดียวของจริงนะครับเนี่ย เอออย่าไปดูไลฟ์ย้อนหลังนะว่าพี่เอาตัวอะไรแทนตัวอะไรนะครับ อันนี้อันนี้ไม่ชนะอยู่แล้วแต่ว่าจะมาทำให้เห็นเฉยๆว่ามันยืนสิบ
受けてみよ。
turn ได้จริงว่ะ พระเจ้าทุกคนครับ turn ที่เก้าไปแล้วครับ
みんなが俺の肉体を見ている。
หมาน่าจะเอาตาย น่าจะตายเองโดนสะท้อน
見ている。
<laughs> เออก็เป็นไปได้นะโอ้โห ก็ว้าวุ่นเลยตรงนี้ เกินไปฮะ เกินไปมากๆครับตรงนี้
受けてみろ。絶技。
โอ้โหกระสอบทรายแบบที่แท้ทรู ไม่เป็นไรเลยครับพี่ดำ ตัวบั๊กจริงๆอ่ะ ไม่ตัวบั๊ก
ミサイル発射。
ของจริงนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวอัดอัดอันนี้เสร็จไปไปตั้งชื่อคลิปเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
ミサイル発射。
อุ้ย เกินไปฮะ มาดูฮะ turn ที่สิบฮะ นี่มาทดสอบ damage ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งทีมไว้อย่างนี้เลยนะครับ จะตั้งทีมไว้อย่างนี้เลย <laughs> เออ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรออยู่เดี๋ยวรอทัดมาว่าจะยืนไหวหรือเปล่าทัดมาน่าจะยืนไม่ไหวแล้วเพราะว่าทัดได้ ulti เรื่อยๆแต่ว่า NuTTy จะมีทัดหรือเปล่าอันนี้นี่อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> โอ้โห นี่ตอนมาตัดเลือดแล้วด้วยนะฮะ ไม่ไหวจริงๆนะตรงนี้ ที่ลอง combo กับคอปูบอมหน่อยครับคอปูบอมหมูสบายฮะ เผลอชนะด้วยฮะคอปูบอมฮะ เดี๋ยวถ้าคอปูบอมเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ค่อยค่อยมีเวลาค่อยอัดให้ดูนะฮะ โอ้โหนี่ฮะเกินไปจริงๆ turn ที่สิบแล้วฮะ
受けてみろ。
มาครับตรงนี้ฮะเขาดาวฮะ เขาดาวกาวอันไม่เอาไม่ลงฮะ เม็ดเจมยัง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 เต็มอยู่เลยนะเม็ดเจมยังเต็มอยู่นะ แล้วจะมีคออัศวินไว้ทำไมครับนอกจากเพิ่มลูกไฟครับ
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
โอ้โหแล้วรอบตายเกิดเนี่ยรอบตายเกิดเบลสกัดหมดแล้วด้วยนะ เออ นี่ถ้าเกินสิบ turn ยังไงก็ชนะครับ
絶技。
ถ้ามีเกินสิบ turn นะฮะ เออตรงนี้ฮะ ไอเกม One Punch เนี่ยมันมันมันตันแค่สิบ turn แล้วรู้ผลไง
ミサイル発射。
อย่างของเกม Black Clover เนี่ยมันมี turn ไม่จำกัดนะแต่ว่ามันเอาเอาชนะด้วยวิธีอะไรรู้ไหมเกมมันจะระบบมันจะบังคับให้ลดเลือดเรื่อยๆเว้ย
ミサイル発射。
เดี๋ยวไปดูกัน เออเดี๋ยวเกมเข้ามาเดี๋ยวรู้คือ พี วี พี ของ Black Clover turn จำนวน turn ไม่จำกัดเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดมันยื้อกันไปเรื่อยๆอะ ระบบมันจะทำให้เหมือนกับเกมเกมเกม พับ จี ที่มันมีหมอกเข้ามาลุมเล้าเราอะหมอกพิษอะ โซนพื้นที่โดนแคบลงอะ แต่อันนี้ของของ Black Clover มันจะเป็นลดลดหลอดเลือดเรื่อยๆเว้ยมันจะเหมือนทุกคนทุกคนจะโดนลดหลอดเลือดถ้าใครต้านมันอยู่ก็ตายไปเอง เออนะครับผม โอ้ถ้ารับมือรับเท้าได้ขนาดนี้ ตัวมันไม่จำเป็นเออในกลุ่มบอกตัวมันไม่จำเป็นเฉยอ้าวไม่จำเป็นยังไงครับดูดีๆนะฮะ โอ้โหนี่ฮะสิบ turn ไปแล้วครับ สิบ turn แล้วจะจบกันฮะ โอ้โหแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนใช่ครับ พี่ดำปั้นสุดก็เนี่ยแหละฮะเอ้ยแล้วอัศวินจักรกลกลับมาในสนามอีกครั้งหนึ่งฮะมาเหล็กจู่โจมกระทืบโลงมาฮะตรงนี้ แม่เจ้าฮะแม่เจ้าจริงๆ จบสิบ turn ครับนี่ฮะ ไม่ต้องเล่นฮะ โอ้โหเรานี่เรายังไม่ได้ใช้สนามแรงบิดด้วยนะ โอ้โหจบเกมครับ มันจบอย่างนี้แหละฮะสิบ turn ฮะเอาไม่ลงฮะ โอ้โหจัดทีมยังไงเหรอครับนี่ฮะ
あなたの意見が聞きたいな。
นี่ฮะแฟลชประกายแสงครับนี่แทงท็อปครับนี่อัศวินจักรกลครับนี่เนลสกาครับมีปีกเหมือนกันแล้วก็นี่ครับเมทัลไนท์ครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ดาร์กชายตึงๆแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ